พาทุกท่านมาชม ตะกรุด ตะกรุดโทน หลวงปู่สุด วัดกาหลง สมุทรสาคร บางท่านเรียกตะกรุดตี๋ใหญ่เหมือนกันครับ จริงๆนะครับ ผมได้เห็นทั้งแบบที่ ถักแล้วแบบที่ไม่ถักก็มี แบบที่ไม่ถัก ก็จะปั๊มข้างในก็จะเขียนว่าวัดกาหลงนะครับ ที่เนื้อทองแดงเลยนะครับ แล้วก็สมุทรสาคร นะครับ ก็เขียนไว้ ผมก็เอากล้องมาซูมดูนะครับ ของแท้แน่นอน แท้แน่นอน เพราะว่าตะกรุดนี้เป็นของพระอาจารย์นะครับ ท่านพระอาจารย์ ใจดีใจดีนะครับ หลายปีก่อน หยิบมาให้ผมชมบอก โยมพี่แก๊สเคยดูหรือเปล่า เคยเห็นหรือเปล่า อาตมามีนะอ่ะหยิบมาให้ผมดูเป็นสิริมงคลมากๆนะครับ อาจารย์สุรศรีโอ้โห ของแท้แน่นอน อาจารย์เป็นเรียกว่า สายหลวงปู่สุดวัดกาหลงเนี่ย ทั้งเหรียญทั้งตะกรุด ทุกอย่างนะครับ สะสมไว้ โอ้นานแล้วนานแล้วนะครับ แท้แน่นอน นะแท้แน่นอน เพราะท่านอาจารย์เนี่ยก็ เรียกว่า ให้ลูกศิษย์ที่เป็นเซียนพระ ลูกศิษย์ที่เป็นสายนี้เลยนะครับ สายหลวงพ่อสุดวัดกาหลง สายตะกรุดตี๋ใหญ่เนี่ย หามาให้เลยนะครับ นอกจากแท้แล้วต้องสวยต้องกิฟต้องมีประสบการณ์ <laughs> ครับผม วันนี้ผมก็นำมาฝากทุกท่านนะครับ และ ยังไงนะครับ หลายท่านอาจจะโทรมาถาม ผมเองก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับ แต่ฝากคนที่เก่งๆและใจดีมีอะไรก็บอกหมด แล้วก็มีตะกรุดด้วยนะครับ ก็คืออาจารย์ชาติ นะครับ ก็คืออาจารย์ชาติสิทธิ์กาหลงนะครับ ที่โด่งดังมานะครับ หลายปีหลายปีอาจารย์ชาติใจดีจริงๆนะครับ ผมให้เบอร์โทรไว้นะครับ ลองโทรไปสอบถามดูนะครับว่า ตะกรุดตี๋ใหญ่เป็นยังไงแบบไหน นะครับ สร้างเมื่อไหร่ประวัติเป็นยังไง นะครับ คุยกันแบบสบายๆเลยนะครับ อาจารย์ใจดีจริงๆนะครับ ไม่มีการ หมกเม็ดหรือโกหกใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันนี้ผมฝากไว้นะครับ เป็นสิริมงคลด้วยกันนะครับ โชคดี ท่านไหนชอบก็ขอให้ได้มีไว้บูชาสักการะนะครับ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ